ไอ้เครื่องเล่นที่มันมาตั้งเนี่ยมันส่งเสียงดังมากเลยชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเนี่ยกรี๊ดกันทั้งคืนเนี่ยแบบนี้มันเสียหายนะเนี่ยบริษัทเขาก็ทำถูกต้องป่าวะที่ก็ที่ของเขาลงทุนตั้งเท่าไหร่เสียงดังมันก็ไม่ได้เกิดจากเครื่องมันเกิดจากคนคนกรี๊ดนั่นไปโทษคนนู่นนะบริษัทไม่เกี่ยวเอ้าแต่บริษัทก็ควรจะรู้ว่าไอ้เครื่องเล่นแบบนี้มันกรี๊ดแน่นอนมันดังแน่นอนเนี่ยมันควรจะมีระบบในการกันเสียงหรือเปล่าไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องผิดดิเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเสียงมันจะดังไปถึงไหนเนี่ยแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งมีอะไรมาตั้งนิดๆหน่อยๆก็เรียกร้องกันนะแล้วจะให้คนแถวนั้นปรับหูเหรอทนทนไปอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยเป็นคุ้นๆไปเดี๋ยวก็หลับได้อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่เปล่าอย่างนี้มันน่าจะฟ้องร้องได้หรือเปล่าตรงนี้นะฮะถ้าจะฟ้องเนี่ยก็อาจจะฟ้องร้องได้ครับเป็นเรื่องของการละเมิดตามมาตรา 420 ครับเพราะถือเป็นเรื่องของการสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับสุขภาพอนามัยนะของชาวบ้านโดยรอบเนี่ยนะครับแม้บริษัทไม่ได้ทำด้วยความจงใจเนี่ยนะฮะแต่ก็จะมองได้ว่าเฮ้ยการที่มันปล่อยให้เป็นเสียงอย่างเงี้ยเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อและสร้างความเสียหายก็ได้ส่วนเรื่องที่ว่าเฮ้ยบริษัทบอกว่าใช้สิทธิ์นะที่ก็ที่ของเขาเครื่องเล่นก็มาตั้งถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ถูกต้องแต่เป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนตามมาตรา 421 ครับเพราะแม้จะเป็นการใช้สิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่การใช้สิทธิ์ตรงนี้มันกระทบกับผู้อื่นนะครับตรงนี้ก็อาจจะฟ้องร้องได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพฤติการเป็นเรื่องๆไปนะครับอันนี้เราดูจากภายนอกดูเฉพาะในคลิปเนี่ยนะครับก็ขอให้ตกลงกันได้นะครับสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้และถ้าชอบการติวกฎหมายกับพี่หมออย่างนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากจะติวนิติศาสตร์รามคำแหงกับพี่หมอก็ทักมาสอบถามกันได้เลยครับ